เริ่มมียับยับรหัสลับลดอายุร่องมีรูมีหลุมเราก็จะไม่แก่เร็ว เพื่อนเคยได้ยินไหมว่าถ้าหากว่าเราเป็นจุดหลังเล็บตรงนี้ขาวๆตรงเนี้ยเราจะป่วยเคยได้ยินไหมนะคะ หรือว่าหลังเล็บตรงนี้ถลอกเนี่ยเราสูญเสียวิตามินและธาตุแล้วนะโดยเฉพาะ zinc และ ซี ในนี้ค่ะ zinc ซี นะคะโคตรคุ้มเลยมี zinc เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมมี ซี หกสิบ มิลลิกรัม แล้วก็มี citrus bioflavonoid ช่วยเรื่องของการดูดซึม การเผาผลาญระบบฮอร์โมน โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศ ถ้าของคุณผู้ชายก็ช่วยป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วยไงนะคะฮอร์โมนเพศอ่ะในร่างกายนะคะ ของคุณผู้หญิงก็ช่วยให้ประจำเดือนอ่ะ มันปกติฮอร์โมนนะเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนมันก็เดินปกตินะคะ มีการขึ้นลงได้ปกตินั่นเองนะคะทำให้ระบบการสืบพันธุ์ด้วยนะเออดีขึ้นตกไข่อะไรตามรอบปกตินี่แหละ ตรงนี้คือสมดุลฮอร์โมนและเอนไซม์นะเพื่อนๆฮอร์โมนอ่ะยกให้ตัว citrus bioflavonoid ส่วนเอนไซม์ยกให้ตัว zinc นะและอีกตัวหนึ่งคือ melon extract รหัสลับลดอายุความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายค่ะ ทั้งอวัยวะภายในแล้วก็ผิวที่อยู่ข้างนอก ยิ่งเซลล์ไม่เสื่อมนะคะ หน้าก็จะออกมาใช่ไหมอวัยวะข้างในก็จะไหลเวียนดีถูกปะเลือดก็ไหลเวียนดีกล้ามเนื้อหัวใจก็เต้นปกติ ระบบการย่อยอาหารนะคะ มันก็จะดีก็คือเหมือนว่าเราก็ขับถ่ายง่ายกินอาหารได้อะไรได้ ไม่เบื่ออาหารเนาะกินได้ทุกอย่างระบบย่อยดีดูดซึมได้ดีนั่นเองนะเพื่อนๆ เราก็จะไม่แก่เร็ว แล้วตรงนี้ผิวก็จะออกมานะ ว่าผิวเราจะสุขภาพดีผิวไม่มีริ้วมีรอยเยอะ แล้วก็ไม่มีร่องมีรูมีหลุมไม่แบบว่าสีผิวไม่เรียบนั่นเองนะเพื่อนๆ ผิวหน้าเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำสีผิวแดงมีรอยแดงรอยดำจากสิวนะคะริ้วรอยนะคะ หรือว่าผิวมันเริ่มไม่เรียบแล้วเริ่มมียับยับอ่าเริ่มหยาบให้เห็นแล้วตรงนี้นะคะ ช่วยได้เลยนะคะ ต้องรีบกดเลย